Click on Zombie Apocalypse.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมมือนี่นะครับผม มาสื่อโทรศัพท์ให้น้องสาวพี่น้อง น้องอบอบนะนะน้องน้องน้ำอ้อยนะนะ <laughs> น้องคนละแม่นะครับผมน้องน้องบ่นว่า ติดต่อไปไหนมาซื้อพี่น้องข่อยศูนย์ข่อยโทรหามันมันมาสิล่ะโทรศัพท์มันพังมาสั่น โอ้อีนี่เนี่ยติดต่อยากไปสั่นดอก ก็เลยนี่แหละสิมาซื้อบ้านพี่น้องนะครับผมกับ นั่งกับไปโรงเรียนแบบนี้ติดต่อนั่งกับอะไรอย่างสินะเป็นยังคือสื่อให้วัตีนะครับผมนั่งกับมาเลี้ยงยาซอยกับมาดูแลล้างขี้ล้างเงี้ยวเสียดดาบแพมเพิดหยังกับเออนั่งกับเฮ็ดเวียกเก่งอยู่นะครับผมนั่นเราก็เลยแบบว่าเออสิซื้อให้นางพี่น้องว่านั่งกับเออรู้จักความอยู่นะครับผมบ่แม่นว่าสิซื้อให้เอาเอาใจเล็กน้อยพี่น้องเฮากับเบิ่งคนนะว่าเออไปจะซื้อให้บ่พี่น้องแต่ว่าเขาก็เฮ็ดเฮ็ดเวียกเก่งอยู่นะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ เออล้างขี้ล้างเงี้ยวเปลี่ยนแพมเพิดเสียดดากให้ยาล้างแผลป้อนเขาอยู่นะครับผมก็จัดให้นางแล้วมื้อนี้เฮาไปซื้อกันพี่น้องเนี่ยมาซื้ออยู่เนี่ยพี่น้องมาซื้ออยู่แมคโครนี่ล่ะอุดรนี่ล่ะ
นะคะ มีรอยมีอะไรไหม อันนี้อุปกรณ์ในกล่องนะคะ สายชาร์จหูฟังที่จิ้มฟิล์ม
สีสวยมาก
สวยอยู่นะ
อืม
อืม
มันเลี่ยมไหมมันเลี่ยมมากๆเลย
มันมันเลี่ยมมากๆเลยนะ อืม
สวยอยู่ข้างหลังมันเหมือนอะไรแหมมันเหมือนไอเอแปดสิบไหม
มันเงา อืม
ที่ของกูอ้าอีกนะไอหนึ่ง
เออ
อืม
อ๋ออันนั้นน่ะก็จะถามว่าหายไปไส
เออ น้ำอ้อย อันนี้สิ โน่นี่มีเรื่องอยากคุยด้วย วันนี้มีการบ้านไหม
ไม่
กลับมาบ้านทำอะไรบ้างแต่ละวัน
ถ้าเป็นวันปกติ
อืม
ก็อาบน้ำ ก็ถ้าสมมติว่าป้าปูมีอะไรให้เรียกป้าปูก็จะเรียกก็จะช่วยป้าปู
อืมแล้วนอนดึกไหม
ก็ทำการบ้าน ก็ถ้าการบ้านเยอะก็นอนดึกแต่ถ้าการบ้านไม่เยอะแล้วก็เหนื่อยแล้วก็นอนไว
อืม คิดว่าจะฟังกี่ขั้นปะ
ฮะ
คิดว่าจะฟังกี่ข้านบ่
ขี้คร้าน
คือหัว
ขี้คร้านแต่ก็ต้องเฮ็ด
หมายถึงว่าไง
ก็ขี้คร้านแต่ก็เฮ็ด เพราะมันก็ต้องเฮ็ด
เดี๋ยว ถ้าเกิดพี่แบบว่าถ้าพี่ถ้าเกิดพี่อยากให้ ถ้าเกิดพี่บอกว่าให้น้องอ้อยไปอยู่บ้านของซ่อนน้องอ้อยจะไปบ่ ตอนนี้ย้ายเรียนแบบไปเรียนกลับบ้านนะสินะแบบว่าไม่ได้ให้อยู่นี่ต่อไปแล้วสินะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แบบว่าไม่ให้อยู่นี่แล้วนะ เชิญกลับไปอยู่กับยายคุณเลยสินะ น้องอ้อยจะว่าไงสมมติ
ไม่รู้ ไม่รู้
เอาคือดีใจวันนี้ที่ได้กลับนะ
อ้าวไม่รู้เหมือนกัน
อยากกลับไปเรียนที่เดิมไหมล่ะ
ก็ไม่
พี่คุยกับป้าปูไว้แล้วว่า แจ้งน้องอ้อยย้ายกลับไปอยู่กับวซ
ตอนนี้เหรอ
พรุ่งนี้เลย
เอาจริง
แมน พวกน้ำอ้อยเบารู้เรื่องเลยว่าป้าปูก็มาไหวพี่ว่าน้ำอ้อยเบาอย่างนั้นสี่พี่ก็ปวดหัวแต่ละมือแต่ละเว้น ยายไปอยู่บ้านนอกบ่ กลับไปอยู่บ้านนอกเก่าบ่ พรุ่งนี้ มีคนเสียงอะไรนี่
ไม่อยากไปนะ
ฮะ ไม่อยากไปใช่ไหม ร้องไห้ทำไม
อยู่กับย่า
อยากอยู่กับยาย อยากอยู่กับยายนี่บ่ ร้องไห้นี่คือไม่คือไม่อยากไปใช่ไหม อืม เอาน้ำก่อน อ้าวกินอยู่ใส่ปลาสู น้ำกินใช่ไปไหนหมดเนี่ย เดี๋ยว เศร้าห้องไห้ ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่นี่
อะไร
เอาเปิดเบื้อง
พี่อะไร พี่ทำอะไร
เอา <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นโอ้ยลองกูให้บันที่นี่ เศร้าไห้แม่เปิดเบื้องข้างในมีอย่างนั่นนะ
พี่นะ
แกะเบิ้ง หายยังนี่หายเพราะว่ายังตอบไปฟังหน่อย
ไม่อยากไป
ไม่อยากไปอยู่นี่ อืม ฉันถ่ายคลิปไปเห็นไหมนะ
ไม่
หายอีหลีได้พี่น้องหายแบบของแท้แล้วหายไปว่า ว่าโดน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 ไล่หนีให้ไปอยู่บ้านนอก เอาเปิดดูชอบไหมนี่ ชอบไหม
ชอบ
เออให้ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนแล้วก็ ช่วยงานนะปู่ดีแล้วดีแล้วไม่มีอะไรหรอกไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเมื่อกี้ตัวเล่นเฉย แต่ให้ตั้งใจเรียนเข้าใจไหมโทรศัพท์ก็อย่าเล่นเยอะไม่ใช่ว่ากลัวเสื้อให้เราเรียนเกมนูไปฝากเขาไปให้เขาเด้อ อย่านอนดึก เวลาปูนเบาอย่างไงก็ฟังเพื่อน
โอเค
อันนี้พี่ถามป้าปูอันนี้ว่าป้าปูอันเป็นแต่เสื้อให้น้ำอ้อยบ่เสื้อให้มันโหลดมันหัวหัวเจ้าความอยู่ ป้าปูระวังทางนั้นซื้อแต่ว่าเราเนี่ยเป็นคน หักหลานคืออย่างในตัว พี่ถามว่าพี่พี่ถามว่าเป็นแต่เสื้อมันบ่โทรศัพท์นี่โอ้ยบ่เสื้อมันดอกมันเป็นแต่ขี้ข้านป้าปูก็ว่าเสื้อให้มันโหลดมันอันหูเอาเรื่องอยู่มันก็ฟังป่าอยู่แต่น้องเธอมันก็ธรรมดาได้หน่อย นั่นแหละ ให้ไปฟังความป้าเด้อเอา
ขอบคุณค่ะ
เวลาเนี่ยเน้นเนี่ย ช่วยสังเกตทำอะไรก็ดูยายก่อนจะนอนก็มาดูยาย ว่าเป็นยังไงบ้างเห็นไหมนอนอยู่หันนะคือน้องแพ้นะเบิ้ง อืม น้องก็ เลิกเรียนมาก็ทำการบ้านแล้วก็ พักผ่อนดูหนังดูหนังฟังเพลงค่ำมาก็ก่อนนอนก็มาแวะดูยายว่าความเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างเด้อแล้วก็ตั้งใจเรียนทำการบ้านส่งครูทุกวัน
โอเค
ถ้า ส่งครูทุกวันอยู่บ่ในการบ้านนี่
ก็ส่ง
ตื่นสายอยู่บ่
ไม่ <laughs>
เวลาป้าปูพูดอะไรก็จะไปเถียงเพื่อนให้มันพูดไปรวดเพื่อนเป็นเสียงใหญ่งั้นแหละ เราฟังเฉยๆเออเออจ้าจ้าอะไรก็แล้ว ไม่ว่าอย่างนั้นเพื่อนแกเบิ้งมากกว่านั้นซีน่ะแกเบิ้งก็นั่นน่ะ ให้ ให้นี่คือยาเด็กอาบานมันบ่ มันบ่ เขียนดีๆจะให้มันหล่นลงพื้นได้หรอ เฮียเฮียเออ เบื้องข้างหลังดูสีสีข้างหลัง มาอยู่บอกสีขาวมันมีสีเดียวพี่พี่เลยเลือกสีนี้ให้แกไง มันมีแค่สีนี้ไง
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้
อืม ก็มันสวยอยู่นะ ซัมซุง จ้า
ขอบคุณค่ะ
อืมตั้งใจเรียน เป็นยังคือซื้อให้เพราะว่าโทรศัพท์พังให้ไปเครื่องกับพังเปิดไม่ติดหรอ
มัน
มันเป็นไร
มันล็อกอะไรก็ไม่รู้มันเล่นไม่ได้
อืม อันนี้ เดี๋ยวเข้าไปติดฟิล์มด้วยมันยังไม่ติดอะไรมาเลยให้บ๊อบบี้พาไปติดเด้อ ติดฟิล์มแล้วก็ซื้อเคสอย่างไรแต่คุณพอฉันซื้อไม่แค่นี้จะไม่เวลามันจะไปงานแล้ว แค่นั้น ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ฟังฟังป้าปูเท่านั้นแหละ
อื
คำว่าอย่างก็สิบ่ได้ยังอีก เอา โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามและก็ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาให้ อย่าข้ามโฆษณาเพราะช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมก็วันนี้ก็เอาเป็นยังไงบ้างความรู้สึก พูดนิดนึง มองกล้อง
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจ อืมตอนแรกเลย
เสียใจ
ตอนแรกเสียใจ อืมตอนแรกเสียใจ
<laughs> นี่นะ
ตอนแรกเสียใจให้อีตัวเดียวให้บอกเห็นหนังมันเห็นหนังสารแบบว่าเรื่องมันเห็นมันเห็นกล่องกูว่ามันเห็นโทรศัพท์กูว่าสิเมียเห็นไหม
<laughs>
บ่เห็นนะบ่
ก็เนียนแต่หน้าพี่
แนมจะหน้าดูไม่ใช่แนม โอ้ย ซ้ำนี่แหละบักเสื้อไผ่ไงบักผู้ใหญ่พี่เล่นมาเสื้อไผ่คน เอามัน อันนี้นะเบอร์นะอยู่นี่นะใส่ซิมเข้าไปแล้วนะนี่นะเบอร์อยู่นี่นะอีเมลอะไรไปสมัครเองด้วยสมัครเป็นอยู่ใช่ไหม ใบเสร็จเก็บไปอันนี้เก็บไว้ในนี้เลยว่าเวลามีเป็นอะไรมาก็ต้องไปซ่อมเดี๋ยวให้ไปปิดติดซิมก่อนมันจะจอมันจะแตกอืมนี่ได้เบอร์อย่างเก้าสามโอ๊กอืม โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลืมกันเลยกดแชร์นะจ๊ะนะจ๊ะ
Zombie Apocalypse.